สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้อ้อมก็จะพาเพื่อนๆมาแกะกล่อง อ้อมสั่งของมาจาก ในเมืองนะคะ มาจากร้านที่อยู่ในเมืองนะคะก็เลยพอดีเขามาส่งให้วันนี้เดี๋ยวอ้อมจะมาแกะให้ดูนะคะว่าอ้อมสั่งอะไรมาบ้างเนาะนี่ นะคะเป็นร้านเขานะคะ ก็รอบนี้เขาก็ส่งให้ เร็วพอสมควรนะคะเพราะว่า ให้เพื่อนรุ่นน้องเขาสั่งให้ เขาสั่งประมาณวันอังคารนะคะวันนี้ก็ วันศุกร์นะคะของก็มาถึงพอดี สั่งส่งด่วนนะคะส่งทางคูเรียเนาะเดี๋ยวอ้อมจะพามาชมมาดูข้างในว่ามีอะไรบ้างเนาะ นี่มีอยู่สองกล่อง อันหนึงอยู่ข้างล่างอันหนึงอยู่ข้างบนเดี๋ยวเรามาแกะข้างล่างไอ้ข้างบนก่อนเนาะ ตึ๊บมีอะไรบ้างเดี๋ยวอ้อมก็ดูก่อนว่าของครบหรือเปล่าเนาะ แกะทางไหนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้อ้อมไม่ได้เข้าไปในเมืองนะคะเพื่อนๆอ้อมไม่ได้เข้าไปในเมือง ก็อย่างว่าแหละอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่เนาะว่ามัน เป็นอะไรยังไงเนาะโอ้เดี๋ยวขยับกดหนักมาก วันนี้อ้อมก็สั่งของหมดไป100 กว่ายูโรนะคะ ประมาณ118นะคะถ้าจำไม่ผิดเนาะเพราะว่าแฟนเป็นคนจ่าย นี่มีบิลอยู่ข้างในด้วย นี่นะคะ อ๋อไม่ถึงนี่111 ยูโรกับอีก40 เซนต์เนาะค่ะเนาะ นี่ บิลที่เราสั่งของมานะคะเขาก็ใส่ไว้ในกล่องให้เราวางไว้ก่อนเนาะ เรามาดูว่ากล่องแรกมีอะไรบ้าง ตืด เครื่องปรุงน้ำยาขนมจีนนะคะ อ้อมสั่งมา2 ซองนะ กับอันนี้2 ซองเอาวางไว้ก่อน แล้วก็จะมีน้ำตาลปึก นะคะ น้ำตาลปึกนะคะ2 ถุงไหม ให้ดูก่อน จำไม่ได้ว่าตัวเองสั่งอะไรบ้างนะคะนี่ ไงคะ แล้วก็ ชูรสนะคะชูรสนะคะ แล้วมีอะไรอีก นี่ไงโอ้เป็นเส้นขนมจีนจริงๆด้วยนะคะนี่ เส้นขนมจีนนะคะ อ้อมไม่แน่ใจนะคะกับน้องเขาก็ไม่แน่ใจว่าเป็น เส้นขนมจีนหรือเปล่าอ้อมก็เลยสั่งมาแค่ถุงเดียวก่อนนะคะถ้ามันใช่เราก็สั่งใหม่ได้เนาะดีกว่าเราสั่งมาผิดนะคะเพื่อนๆนี่ก็มีอยู่ถุงหนึ่งเนาะ วางไว้ก่อนมีอะไรอีก 2 3 4 5นี่นะคะเพื่อนๆหน่อไม้นะคะหน่อไม้ค่ะ มันเป็นหน่อไม้อัดเนาะ ไม่ใช่หน่อไม้ดองนะคะ5ถุงนะคะโอ้ยหล่น สั่งมา5ถุงนะคะวางไว้ก่อน แล้วก็มีนี่นะคะเขาก็ห่อมาอย่างดีนะคะเพื่อนๆค่ะเป็น หน่อไม้นะคะเป็นหน่อไม้ หน่อไม้ที่เขาเรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะหน่อไม้ที่เขาเอามาทำ หมกหน่อไม้นะคะเพื่อนๆค่ะ ที่เขาฝานเป็นเส้นๆแล้วนะคะแล้วเขาก็ แช่ไว้ใน น้ำย่านางมาด้วยนะคะเดี๋ยวอ้อมแกะให้ดูอันหนึ่งเนาะ อ้อมสั่งมา3กระปุกนะคะตัวนี้ สั่งมา3กระปุก กระปุกใหญ่พอสมควรนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวอ้อมจะแกะให้ดูเนอะวางอีก2กระปุกไว้ก่อนโอ้ยหล่น นะคะ เขาก็แพ็คมาอย่างดีมีกันกระแทกมาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะเพื่อนๆเป็นหน่อไม้ที่เขา ฝานเป็นเส้นๆสับเส้นๆแล้วก็เอาแช่มาใน น้ำย่านางด้วยนะคะมีน้ำย่านางข้างในสีดำๆไหมคะ เนี่ยค่ะ โลนี้นะประมาณ3ยูโรกว่านะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะประมาณนี้เนาะอ้อมสั่งมา3นะคะเนี่ย เดี๋ยววางไว้ก่อนเนาะ มีอะไรอีกรอบนี้อ้อมสั่งหน่อไม้เยอะมาก อันนี้หน่อไม้ดองนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ถึงคิวหน่อไม้ดองแล้วค่ะ <laughs> หน่อไม้ดอง นี่ หน่อไม้ดองทั้งหมด5ถุงนะคะ เนี่ยค่ะ อ้อมสั่งมาเนาะ เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อน ไม่มีที่วาง ในนี้ก็หมดแล้วนะคะเพื่อนๆในกล่องนี้ไม่มีแล้ว เดี๋ยวอ้อม จะวางของให้เพื่อนๆดูก็เลย หยิบมา จะวางยังไงถึงจะมองเห็นหมดอะ ไม่หมดก็ไม่เป็นไรเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวขยับไปดีกว่า ยังมีกองอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเรามาแกะ อุ้ย อันนี้ กล่องที่ขาดไม่ได้เลยในชีวิตอ้อมเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ อยากรู้ไหมว่าคืออะไร เดี๋ยวจะให้ดูกล่องก่อนนะคะหนักมากเลยนะคะ พวนนะ <laughs> กล่องใหญ่มากนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย ขาดไม่ได้นะคะสิ่งที่อยู่ในกล่องนี้ เต้นเต้นเต้น ไปดูกันเลย โอ้ยหนักอึ๊บ ใส่ละมีดหายไปใส่ละ นะคะมาเรามาแกะดู เพิ่นคือฮอดีแท้หาหมองเงินเปิดก็บ่เห็นพี่น้อง เขาแพ็คมาดีมากเลยนะคะ แทบจะหาที่แกะไม่ได้เพราะกลัวไปโดนของข้างในด้วย อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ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  อึ๊บนะคะอึ๊บ รอชมนะคะเพื่อนๆมันคืออะไรข้างใน นะคะ นี่นะคะเต้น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  เปิด เปิด เปิดออกมาเพื่อนๆมองไม่เห็นเลยตึ้งนี่ค่ะ แล้วก็จะมี ถุงกันกระแทกนะคะ <coughs> อันนี้ค่ะคือสิ่งที่เราสั่งมานะคะ โอ้ยมันหนักมาก ข้าวนั่นเองนะคะเดี๋ยวอ้อมยกขึ้นมา ไม่รู้ว่าเขาส่งข้าวมาให้อ้อมถูกหรือเปล่านะเนี่ย ถูกนะคะ หันหมุนหมุนหมุน นี่20 กิโลนะคะเพื่อนๆ ปึ๊บหนักมาก เนี่ย20 กิโลนะคะ สั่งมาทีเดียวก็ให้มัน คุ้มเลยนะคะค่าส่งก็ไม่ได้ถือว่าแพงมากนะคะแค่10 กว่ายูโรเองเนาะ อันนี้ก็ความหนักก็20 กว่า กิโลเนาะ นี่เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันเลยนะคะว่าเป็นข้าวเหนียวจริงๆหรือเปล่า นะคะ ชึบ เราต้องดูให้ถึงข้างใน ตัดอย่างนี้เลย นี่ นี่ ตัดเลย เราซื้อมาแล้วเราก็ตัดได้ นี่จ่ายเงินเรียบร้อย จ่ายเงินปลายทางเรียบร้อย นี่ เป็นข้าวเหนียวจริงๆนะคะ เพื่อนๆค่ะไม่ผิดนะคะ ไม่ผิด นี่ข้าวเหนียวนะคะ สีขาว ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆโอ้ยจะหกไหมเนี่ย นี่ค่ะข้าวเหนียวแล้วก็เป็นเม็ดสีขาวๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ล่ะที่อ้อมขาดไม่ได้ อยู่ที่ไหนถ้าไม่มีข้าวเหนียวอ้อมขอลานะคะบ๊ายบายเลยแหละ อ้อมจะกลับไปอยู่อีสานบ้านเฮาโลดถ้าไม่มีข้าวเหนียวนะคะ <laughs> โอ้ยดีใจ ดีใจได้ข้าว สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ อ้อมก็มาเปิดกล่องรีวิวของที่อยู่ข้างในที่อ้อมสั่งมาให้เพื่อนๆชมนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่เราขาดไม่ได้ สิ่งที่อ้อมขาดไม่ได้คือข้าวเหนียวแล้วก็ชูรสนะคะ อ้อมชอบมากนะคะ ถ้าอยู่ต่างประเทศแล้วมาให้อ้อมกินข้าวเหนียวอ้อมขอบายบายค่ะ อ้อมไม่สนนะคะ <laughs> อ้อมชอบอยู่ ตรงไหนที่อ้อมอยู่แล้วสบายใจชอบ อยู่ตรงไหนกินอะไรที่เราอร่อยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้อ้อมคนอีสาน in Greece นะคะ ก็ต้องขอตัวลา เพื่อนๆไปแล้วนะคะ พบเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆค่ะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะคะที่ ติดตามแล้วก็รับชมคลิปทุกๆคลิปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ